สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดู วิธีการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เลี้ยงไส้เดือนนะครับอันนี้จะเป็นแบบ แม่พันธุ์เนาะนะครับที่ไปซื้อมานะครับอันนี้เป็น ไปซื้อมานะฮะไปซื้อมา โลนึงเนาะนะครับประมาณโลนึงนะครับก็ จะเป็นไส้เดือนล้วนๆเนาะนี่เห็นไหม
เตรียมนี่
นี่ไส้เดือน
เตรียมขี้วัว
นะฮะ
แช่น้ำไว้ก่อน
นะฮะ อันนี้โลเท่าไหร่ซื้อมาโลเท่าไหร่นะ
350ครับ
อันนี้ซื้อมา โล350นะครับเป็นไส้เดือนนะครับล้วนๆนะครับไส้เดือนที่ เขาเอามานะครับ ขายนะครับเราก็เอามาเป็นแม่พันธุ์เนาะเอามาเป็นแม่พันธุ์เพื่อเลี้ยงให้มันมีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับโลนี้300เท่าไหร่นะ 350เนาะนะฮะการเตรียม
350
ขี้วัวนี้จะต้องเตรียมยังไงครับ
ต้องเอาขี้วัวไปแช่น้ำก่อน
เอาขี้วัวไปแช่น้ำ
ประมาณ 3-5 วัน
ประมาณ 3-5 วันเนาะนะครับแล้วก็ เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาหมักไว้
หมักไว้
ให้มัน หมาดๆ
ให้มันหมาดๆอันนี้จะต้องชั่งกิโลยังไงเพื่อ
ชั่งเราก็ ประมาณ อะไร2.5 ขีด
2 ขีด
ต่อหนึ่งกะละมัง
ครับ2 ขีดครึ่งต่อ1กะละมังเนาะ
นะ2 ขีดครึ่ง
ก็คือ 2 ขีดครึ่ง
ครับต่อขี้วัว1 กะละมังประมาณนี้
นะครับ ต่อขี้วัว 1กะละมังนะครับ1กะละมังนี้เนาะนะก็จะ
ได้แล้วเราก็ปล่อยลงไปเลย
ก็คือ
เดี๋ยวน้องไส้เดือนเขาจะลงไปเองครับ
อ๋อปล่อยไว้อย่างนี้เลยเนาะ
เราไม่ต้องไปทำ ครับ เสร็จแล้วหนึ่งอัน
นะครับ มาต่ออันที่ 2นะฮะ
สอง
ก็ชั่งเหมือนเดิม
ก็ทำเหมือนเดิมครับ
ขี้วัวนี่ต้องเอาไปแช่น้ำเพื่ออะไร
เพื่ออะไรมันเขาบอกว่ามันร้อนต้องไปแช่ไล่
อ๋อ
ความร้อนมันออกก่อนให้ขี้วัวมันจืด
อ๋อ อ๋อ
เราถึงจะเลี้ยงได้
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ปล่อยลงไปเลยครับ
ปล่อยลงไปเลย นะอันนี้จะทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่เดือนถึงเดือนไหม
ประมาณ2 อาทิตย์เราก็มาร่อนแล้วก็เปลี่ยนขี้วัวใหม่
อ๋อ2 อาทิตย์แล้วก็มาร่อน
ร่อนเอาเพื่อทำมูล
เพื่อ
ไอ้ทำปุ๋ยมูลไส้เดือน
อ๋อเอาปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับ
ก็คือพูดกันหยาบๆก็คือเอาขี้ไส้เดือนนะครับเนาะเอาขี้ไส้เดือนนะครับเอาไปทำปุ๋ยนะครับอันนี้
ขี้ไส้เดือน <laughs> ขี้ไส้เดือน เลยไปทำปุ๋ย ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเราเปลี่ยนจากกระมังมาลองตะกร้าใส่ผลไม้ดู
ครับ
ก็ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นขี้วัวเหมือนกันนะฮะ
มีแต่บุหรี่แล้วน้ำเนี่ยมาหาไม้ร่วงกินเลย
เดี๋ยวดูวิธีการทำไปเรื่อยๆเนาะนะฮะ
ก็ดูน้องไส้เดือน
ร้อนไหม อุ่นๆใช่ไหม
เพราะว่า เราเอาขึ้นมาเราต้องเอาน้ำพรมอีกที ถ้าเราไม่แช่น้ำเราเอาน้ำไอ้นั่นไว้มัน ร้อน
อืม
ร้อนไส้เดือนจะตาย
อืม อันนี้กะละมังใหญ่ใส่เยอะ อืม เนาะนั่นสมัยก่อนนี่เรากลัวมากเลยเนาะ <laughs> ไส้เดือนแถวบ้านเนาะ ตอนนี้มีราคานะครับ ถึงขั้นต้องเลี้ยงขายเลยนะครับ นั่นไส้เดือนก็มีราคานะจะบอกให้นะฮะ ดูวิธีการทำเนาะนะฮะ คือทำก็ไม่ยากเนาะนะครับกับการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าต้องรู้วิธีการทำด้วยว่าจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้เนาะนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ศึกษาครับใน YouTube
ครับ <laughs> เห็นไหม แล้วก็
ลงไปเลย บ้านใหม่
โอเคเสร็จสมบูรณ์
มันลงเร็วอ่ะ
แสดงว่ามันอยู่ได้เนาะมันลงขนาดนี้
เดี๋ยวน้องไส้เดือนก็จะลงไปเองครับ
อ๋อปล่อยไว้อย่างนี้เลยเนาะ
เราไม่ต้องไปทำ ครับ เสร็จแล้วหนึ่งอัน
นะ มาต่ออันที่สองนะฮะ
สอง ก็ทำเหมือนเดิมครับ
ก็ชั่งเหมือนเดิม ขี้วัวนี่ต้องเอาไปแช่น้ำเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรมันเขาบอกว่ามันร้อนต้องไปแช่ไล่
อ๋อ
ความร้อนมันออกก่อน
อ๋อ
ให้ขี้วัวมันจืด
อ๋อ
เราถึงจะเลี้ยงได้
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ปล่อยลงไปเลยครับ
ปล่อยลงไปเลย นะครับอันนี้จะทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่เดือนถึงเดือนไหม
ประมาณ2 อาทิตย์เราก็มาร่อนแล้วก็เปลี่ยนขี้วัวใหม่
อ๋อ2 อาทิตย์แล้วก็มาร่อน
ร่อนเอาเพื่อ
เพื่อ
ทำมูล ไอ้ทำปุ๋ยมูลไส้เดือน
อ๋อ เอาปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับ
ก็คือ พูดกันหยาบๆก็คือเอาขี้ไส้เดือนนะครับ
ขี้ไส้เดือน <laughs> ขี้ไส้เดือนเลย
เนาะเอาขี้ไส้เดือนนะครับเอาไปทำปุ๋ยนะครับอันนี้
ไปทำปุ๋ย ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเราเปลี่ยนจากกระมังมาลอง
นะฮะ
ตะกร้าใส่ผลไม้ดู
ครับ
ก็ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นขี้วัวเหมือนกันนะฮะ
มีแต่บุหรี่นี่แล้วนั่งเรื่องผมหามาให้ลูกน้องกินเลย
เดี๋ยวดูวิธีการทำไปเรื่อยๆเนาะนะฮะ
มาดูน้องไส้เดือนมุดลงในที่อยู่ใหม่เขาก่อน
อันนี้เป็นไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน อันนี้ประมาณกี่อาทิตย์รู้ไหมฮะ ที่เราเอามา
อันนี้ ประมาณเดือนหนึ่งได้เป็น
ประมาณ1 เดือนเนาะ
พ่อแม่พันธุ์นะ
พ่อแม่พันธุ์แล้วเนาะนะครับ นี่คือ เกษตรสมานศรีรักษ์นะครับ นะฮะมีสวนเป็นของตัวเองด้วยเนาะนะฮะเนี่ย นะฮะอันนี้ก็จะไปเตรียมไปปลูกที่สวนของสมานศรีรักษ์นะครับเขาก็เตรียมพร้อมไว้หมดนะครับที่จะเอาไป ปลูกที่สวนของเขาเนาะนะครับไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ไปที่สวนเขาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เอาน้ำใส่เพื่อ
ให้มันชื้น
ให้มันชื้นใช่ไหม
ทำความชื้นให้มันพอเหมาะ เราปรับความชื้นของมันให้มันพอเหมาะพอไส้เดือนอยู่ได้ ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่แฉะเกินไป
ก็ลองเอาไปทำดูเนาะนะครับจะได้ ถ้า ทำเลี้ยงไว้เป็นฟาร์มนะครับเลี้ยงไว้เป็นฟาร์มนี่โอกาสที่จะ นำขายสู่ท้องตลาดนี่ ได้เลยเนาะ นะฮะเขาขายกันโลเท่าไหร่นะ
350 บาทครับ
ตัวไส้เดือนนี่นะ
ตัวมัน
ฮะตัวไส้เดือนนะครับเฉพาะตัวไส้เดือนเนี่ย
ถ้ามูลถ้าเข้าไปดูส่วนมากที่เขาขาย1 กิโลก็35 บาท3 กิโล100ถ้าเป็นมูลปุ๋ยมัน
ถ้าเป็นพูดกันง่ายๆคือถ้าเป็นขี้มันนะครับขี้ของไส้เดือนเนี่ยไปขายก็กิโลละ30
ขี้ มัน
บาท
35 บาท
35 บาทนะครับเนาะโอ้โหนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อตัวมันเนี่ยโลละ300กว่าบาทเลยเนาะ
350
350 บาทเลยนะครับ นะถ้าเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นเกษตร อย่างหนึ่งเนาะนะครับที่ สามารถ นำเอาไปเลี้ยงเพาะพันธุ์นะครับ
เลี้ยงเพื่อจะเอามูลมาทำเป็นปุ๋ย
นะ
แบบอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์
เราไม่เน้นเคมี
ใช่ใช่ใช่นะครับเราไม่เน้นเคมีนะครับก็จะทำอย่างนี้ ต้องเอาน้ำรดอย่างนี้ทุกวันไหม
ประมาณ เราก็ดูแล้วแต่ว่าความชื้นของเรา
ความชื้น
มันได้ไหมถ้าได้ก็ ไม่ได้ลดทุกวัน
อ๋อไม่ต้องรดทุกวันเนาะ
3 วัน 3 วันลดทีหนึ่งก็ได้
อืม
แต่ถ้าอยากให้มันร่อนง่ายๆก็เราก็ทำความชื้นให้มันได้กะว่า15วัน
อืม
กะว่ามันแห้งเราก็ร่อนเอาแค่มูลมันขายเลย
อืม
เอามูลไปใช้ได้เลย
อ๋อ
เห็นไหม น้องๆมุดจะลงหมดแล้วนะครับนี่ดู
มุดดินหมดแล้ว
จะมุดลงบ้านใหม่หมดแล้วครับ
นะฮะเขาจะมุดโดยธรรมชาติของเขาเนาะนะครับไส้เดือนเนี่ยนะครับ
ใช่ถ้าเขาอยู่ได้เขาจะมุดลงเองถ้าที่วัวร้อนปุ๊บเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมมุด
อืม
เขาจะไต่ขึ้นมาบนกระมังเลย
โอ้ถ้าเกิดว่าขี้วัวร้อนเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้
ใช่ ใช่เขาอยู่ไม่ได้
นะครับ ต้องทำให้ขี้วัวนั้นเย็นก่อนด้วย
แช่น้ำหม
ขี้วัวั
กแช่น้ำให้ขี้วัวเย็นก่อน
ต้องเอาขี้วัวเนี่ยไปแช่น้ำให้ขี้วัวนี้มันเย็นก่อนนะครับลดก๊าซ ในขี้วัวเนี่ยมันจะมีก๊าซซึ่งทำให้เกิดความร้อนเนาะนะในขี้วัวเราต้องไปลดอุณหภูมิให้มันลงก่อนนะครับถึงจะเอามา เลี้ยงพวกไส้เดือนได้เนาะนะครับ นี่ครับวิธีทำง่ายๆเนาะนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับโดยนำขี้วัวนะครับนำขี้วัวนะครับไปแช่น้ำนะครับสัก 3-4 วันเนาะนะครับทำให้ขี้วัวนั้นอ่ะมันเย็นลงนะครับแล้วเราก็เอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เอามาใส่กระมังแบบนี้นะครับเนาะนะครับลดอุณหภูมิลงเสร็จแล้วเนาะนะครับแล้วก็จะนำมา ทำแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านชนิดหนึ่งนะครับที่ นะครับได้นำมาแล้วก็เอามา ทำเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ย หมักนะครับปุ๋ย ไร้สารพิษเนาะอันนี้ก็ เป็น นะครับ สุดยอดนะครับ
จิกขาขึ้นเลยเนาะ ถ้ามันไม่พอจิกขาขึ้นเลย
เห็นไหมครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเราต้องล่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับกับ สมานศรีรักษ์นะครับสวนเกษตรสมานศรีรักษ์นะครับที่ เอื้อโอกาสให้เราได้มาถ่ายทำนะครับวิธีการนะครับ เพาะพันธุ์ไส้เดือนนะครับเพื่อนำมูลหรือว่านำขี้ไส้เดือนเนี่ยนะครับไปเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยชั้นยอดเลยเขาบอกนะครับเนาะนะเป็นปุ๋ยชั้นยอดเลยนะครับ เนี่ยนะครับจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เมื่อกี้ยังไปเห็นเป็นตัวอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ไม่มีตัวแล้วนะครับเพราะว่าเขาสามารถอยู่ได้ก็คือเขามุดลงดินไปแล้วเนาะนะครับเขาสามารถอยู่ได้แล้วนะครับนี่นะครับสังเกตง่ายๆเนาะนะครับถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาจะไต่ขึ้นจากกระมังเลยเนาะเพราะเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าอุณหภูมิในขี้วัวเนี่ยมันร้อนจัดเขาไม่สามารถอยู่ได้นั่นแหละเนาะนะครับอันนี้ก็ เป็นวิถี นะครับ ชีวิตเนาะนะครับของชาวสวนนะครับที่ เขานะครับสามารถ สร้างตัวของตัวเองได้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องล่ำลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับชีวิต บ้านๆเนาะนะครับแล้วก็ วิถีชีวิตของ การทำเกษตรนะครับอินทรีย์นะครับที่เราสามารถทำได้ทั่วๆไปเนาะนะครับโดยทั่วไปสามารถทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
เดินไปปิดหลังบ้าน